สวัสดีครับ พบกับ Tiger Min TV อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงว่าคือ หลังจากที่ผมได้มาวิ่ง ไลน์แมน กับ Lalamove เนี่ย ก็จะส่วนมากตอนนี้ก็จะมาอยู่ในกลุ่มพวก ไลน์แมน กับ Lalamove ซะส่วนใหญ่ ก่อนหน้านี้วิ่ง Grab Car ก็จะอยู่ในกลุ่มนั้น เคยมีก็มีอยู่คลิปหนึ่งที่ผมพูดถึงว่า เราควรลาออกมาขับ Grab Car ดีไหมเมื่อเรามีรถเก๋งสักหนึ่งคัน เพราะว่าบางคนเนี่ยมาเห็นมาวิ่งปุ๊บ มันเหมือนกับทุกแอปเลยอ่ะ เพราะว่า คนสมัครใหม่งานดีเงินดีเดือนแรก พอหมด คือบางครั้งอ่ะมันอาจจะลากยาวถึง2เดือนที่มีงานดีเด้งเด้งเด้งเข้ามา แต่ในช่วงก่อนนั้นคือมันก่อนโควิดถูกปะ แต่ช่วงนี้มัน เป็นโควิดมันเป็นวิกฤตทั่วโลก เคยทำอยู่คลิปหนึ่งทุกคนก็ได้ผลตอบรับที่ดี เรื่องว่าจะลาออกมาขับ Grab Car ดีไหมนะครับ อย่าเพิ่งเห็นตัวเลขจาก ใน Facebook แล้วตัดสินใจลาออกทันที ให้มาลองก่อนเหมือนกันครับ ไลน์แมน กับ Lalamove เนี่ยต่างกันจากทุกแอป เป็นการกดงานเองแย่งงานเอง คุณอยากได้งาน คุณต้องมีมือถือที่ แรงพอสมควร ผมไม่ได้บอกว่าคุณต้องลงทุนมือถือเครื่องละ 30,000 แต่ผมบอกว่าคุณต้องมีการลงทุนกับมือถือของคุณอย่างน้อยสัก ประมาณหนึ่ง นะครับ ตอนนี้ก็มีอย่างที่คุยมาหลายคลิปแล้ว เช่นพวก Huawei Nova 5T ที่ราคาอยู่ประมาณ 8-9,000 บาท Mi 8 Mi 9 Snap ที่เป็น Snap 845 หรือ Pocophone F1 ที่มีการ root แล้วก็ โม ROM ดัน CPU เรียบร้อยแล้ว ก็จะอยู่ประมาณ rate ประมาณ 6-7,000 Mi 6 ก็มี บางคนก็ใช้ Mi 6 แต่แน่นอนคุณต้อง root ดัน ROM ก็ต้องมีการลงทุนมือถือนิดนึง ลงทุนอินเทอร์เน็ตนิดนึง เพราะว่า ไลน์แมน กับ Lalamove ต้องเน็ตแรง ค่าโทรต้องเยอะ เพราะว่าต้องโทรหาลูกค้าบ่อยนิดนึง ทุกๆเคสต้องโทรหา เพราะว่าบางทีหมุดมันไม่ตรง มันมีการเพี้ยนติดต่อ CS โคตรยากอะไรอย่างเงี้ย มันมีปัญหาแอปล่มบ่อยๆ ก็จะมีช่วงนี้มีคนมาถามแล้วว่าเขาจะลาออกวันนี้ไหมเขาเงินเดือน 20,000 เขาจะเห็นว่าเอ้ยวิ่งได้กันวันละ 2,000 2,000 2,000 2,000 ทุกวันก็จะ 60,000 ต่อเดือนถูกไหม หลายๆคนก็วิ่งพาร์ทไทม์เช้ามั่งกลางวันมั่ง เย็นมั่ง แต่ช่วงนี้มันงานเงียบถูกไหม บางคนช่วงหนึ่งงานเยอะช่วงเที่ยงก็อาจจะกินข้าวเร็วหน่อย ก็กดงานละไลน์แมนสัก2งาน 80 บาท 90 บาทก็ได้แหละค่าข้าว แต่ตอนนี้งานมันเงียบบางคนที่ผมเจอเขาก็ ไม่ทันกดไม่ทันก็ไม่เป็นไรเขาบอกว่าเดี๋ยวมาวิ่งตอนเย็นเอาละกันสัก 2-3 รอบ เงียบอย่างนี้เงียบมาก ช่วงที่โควิดมาตั้งแต่เคอร์ฟิวมาตั้งแต่มีการ ปิดกลางช่วงคืนไม่ให้ออกจากบ้านเนี่ย เงียบพอสมควรแล้วรายได้ทุกคนผมก็เชื่อว่ารายได้พนักงานประจำทุกๆคนมันก็ลดลงแหละ มันก็เลยทำให้การใช้จ่ายในการสั่งซื้ออาหารผ่านแอป Delivery เนี่ยมันถูก ตั้งงบประมาณไว้แล้วว่าเขาควรจะสั่งหรือเขาควรจะซื้อของมาทำเอง นะครับ อันนี้ก็นำมาพูดในประเด็นนี้ก่อนเลยว่าควรจะมามีคนโพสต์อยู่ในกลุ่มเหมือนกันว่าเมื่อมีเงินเดือน 20,000 รวม OT นู่นนี่นั่นแล้ว เขาอยากจะลาออกมาขับดีไหม ผมก็บอกไม่จำเป็นหรอกครับคุณ 20,000 อ่ะจริงๆอ่ะผมเงินเดือน 20,000 อ่ะถ้าผม ถ้านะ5 ปีที่แล้วนะที่ผมลาออกมา ประมาณ 4-5 ปีนะถ้าผมเงินเดือน 20,000 นะ ผมไม่ลาออกมาขับแกร็บคาร์หรอก ผมก็ขับพาร์ทไทม์เอาถูกไหม แต่ตอนนั้นผมเงินเดือนแค่หมื่นนิดๆเอง แล้วผมก็กัดฟันสู้เฮ้ยเอาสักตั้งลองดูถ้ามันไม่ได้ เราค่อยกลับไปหางานทำใหม่ แต่มันก็ประสบความสำเร็จของผมแกร็บคาร์เพราะว่าผมก็มีรายได้ ณตอนนั้นน่ะเยอะ นะครับสามารถ จัดงานแต่งได้เลย นะครับเก็บสะสมอ่ะก็คือสู้เก็บสะสมฟันสู้แรกแรกผมออกมาขับแกร็บคาร์ก็ไม่ได้ว่าดีเด่อะไรนะครับงานแม่งโคตรน้อยเลยตอนหลังมีคู่แข่งมา พอมีการแข่งระหว่าง Uber Grab ปุ๊บเนี่ยมันก็มีการปั่นเรื่อง Incentive มันก็เลยทำให้มี Incentive ที่เยอะขึ้น แล้วก็มาพูดถึงอ่ะ Grab Car กับ lalamove เนี่ยที่คนจะลาออกดีไหม คุณลองขับก่อนคุณลองมาวิ่งก่อน เช่นวันเสาร์อาทิตย์ที่คุณหยุด คุณหยุด2วันไหมหรือคุณ เลิกงานกี่โมงเลิกงาน 4 โมงเย็นถูกไหม คุณก็ลองตั้งหน้าตั้งตากดตั้งแต่ 4 โมงตั้งเป้าสัก 2 ทุ่มกลับบ้าน ได้กี่งาน แล้วก็มันเป็นช่วง เร่งเป็นช่วงการสั่งซื้ออาหารอยู่แล้วตอนเย็นถูกไหมมันมีเที่ยงกับเย็นถูกปะ เย็นเนี่ยถ้าคุณได้เยอะคุณก็ลองวัดดูว่าวันเสาร์อาทิตย์สมมติเป็นวันหยุดของคุณ หรือไม่อาจจะเป็นวันลาของคุณคุณลองมาวิ่งเต็มวันสักวันคุณสู้มันไหวไหม เริ่มงาน 7 โมง วันไหนคุณขี้เกียจคุณก็ต้องทำนะครับแต่ถ้าคุณมีเงินเดือนอยู่แล้ววันไหนคุณอยากลาพักร้อนคุณก็ยังได้เงิน แต่อันเนี้ยคุณพักร้อนด้วยตัวเองคุณไม่ได้เงินนะครับคุณชิลไม่มีแดกนะครับ บอกเลยนะครับ งานไลน์แมนกับ Lalamove ไม่ใช่เรื่องหมูหมูนะครับ มือถือไม่แรงพอคุณแม่งกดงานไม่ได้ ปัจจุบันนี้บอกเลยงานไม่ได้วิ่งหาตัวคุณนะครับ คุณตอนนี้ต้องวิ่งหางาน นะครับ วิ่งหางานวิ่งหาจุดว่าอยู่ตรงไหน คุณต้องตั้งเป้าตัวเอง แต่ผมจะบอกว่าไม่ควรนะครับ ยังไม่ควรลาออก ถ้าคุณมีเงินเดือน 20,000 คุณไม่จำเป็นต้องลาออก คุณวิ่งพาร์ทไทม์วันเสาร์อาทิตย์เอาก็ได้ ถูกปะถ้าคุณหยุดเสาร์อาทิตย์ คุณตั้งเป้าวันละ 2,000 คุณได้ 4,000 4,000 เดือนหนึ่งมี 4 อาทิตย์ คุณได้ 16,000 บาท 16,000 บาทเนี่ย คุณอาจจะใช้กินทั้งเดือนได้เลย แล้วเงินเดือน 20,000 ที่คุณได้มาเนี่ย จากเงินเดือนเป็นเงินเก็บทั้งหมดก็ยังได้ ถูกไหม เงินซ่อมบำรุงมอเตอร์ไซค์ก็ยังได้ เงินค่าข้าว 16,000 บาททั้งเดือนคงแดกไม่เยอะขนาดนั้นหรอกมั้ง ถูกไหม มาพูดกันตรงประเด็นเลยว่าไม่ควรหรอกนะตอนเนี้ย คนแม่งตกงานเยอะแยะ ปล่อยให้เขาอะมีงานมีรายได้แบ่งตอนเนี้ยผมมองว่า ผมมันก็แบ่งๆกันนะ บางทีผมได้งานบินไปไกลๆอย่างเงี้ย มันก็ไม่ได้ทุกวันหรอกแต่มันฟุกบางทีกดติดเงี้ยไปแสมดำ ไปบางแคหรือไปสมุทรปราการบางทีผมโป่งกลับไปนะ ผมลองกดสัก 2-3 ทีแล้วมันไม่ติดเนี่ยเฮ้ยผมกลับดีกว่าเพราะว่า บางทีเราก็บอกเอ้ยไม่เป็นไรหรอกให้เจ้าถิ่นเขา มีรายได้มีงานบ้างเพราะว่างานมันน้อยจริงๆนะครับบอกเลยตอนนี้งานมันน้อยจริงๆ เพราะว่ามันน้อยน้อยทุกแอปแหละ ไปดูได้เลยตามห้างแม่งจอดกันตึม ค่ายเขียวค่าย อะไรอะค่ายเหลืองค่ายชมพูโอ้โหจอดกัน ลืมล่ำไปหมดนะครับคลิปนี้ก็จะมาบอกว่า ไม่ควรครับเรายังไม่ควรลาออกมาทำอะไรที่มันมีความเสี่ยงขนาดนี้ นะครับควรจะศึกษาให้ดีเสียก่อน ลองขับ คุณลอง เอาตัวเองลงมาเล่นก่อนแล้วค่อย ตัดสินใจดูว่าจะสู้กับมันไหวไหม คนที่เขาทำได้วันละ 2,000 ถึง 3,000 เนี่ยเขาต้องวิ่งงานถึงกี่ชั่วโมง 10 ถึง 15 ชั่วโมงกว่าเขาจะได้เงินมา คุณทนกับมันไหวไหมแดดแม่งร้อนขนาดนี้อุณหภูมิแม่งเกือบ40 องศา หน้าคุณเกือบไหม้ถ้าคุณถอดหมวกกันน็อกคุณหน้าคุณไหม้แน่นอน ครับคุณทนมันไหวไหมนะครับโอเคนะครับคลิปนี้มาพูดถึงมีอะไรคอมเมนต์ใต้คลิป นำเสนอได้นะครับสอบถามเข้ามาได้เดี๋ยวผมก็ทำคลิปให้ ท่านผู้ชมเพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ มารับฟังกันจากความคิดเห็นของผมที่ผมลงไปทำมาแล้วนะครับโอเคนะครับสวัสดีครับอย่าลืมนะครับกดติดตามกด Subscribe ช่อง AMINTV ให้ด้วยนะครับ